สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกัน Nang Mew Channel เด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้นางแมวอยู่บ้านนะจ๊ะอยู่เมืองไทย ตอนนี้กำลังสิออกไปหาขุดกะปูนาจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งดูดิบ้านๆเลยจ้ะบ้านๆเลยนี่พี่น้องเดี๋ยวเราจะออกไปขุดกะปูกันได้อค่ะนางแมวไปหาเสียมกันไอ้หยังอะไรจ๊ะอุปกรณ์นะจ๊ะอุปกรณ์ <laughs> พี่น้อง พี่น้องว่านางแมวสิได้จักตัวเด้อไปลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อหอดปลามันพุ่นละเดี๋ยวไปหอดสิบอกอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องจ้าว่ามันเป็นหูแบบใดคันผู้ใดเคยขุดก็คือสิหูอยู่เนาะพี่น้องเลยปลาเฮาลงทงมื้อนี้มาลงทงเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ พี่น้องมาหอดทงแหละเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งมันสิได้บ่หาหูดู
นี่นี่นี่มาหูเดี๋ยวนี่พูดเบิ้ง
นี่เด้นี่หูหนึ่ง
นี่นี่จึงปึ้งอยู่นี่
หูกระปูพะเดพี่น้องนี่มาขุดแล้วเอาขุดมันสิขุดเด้อพี่น้องจ้านั่นเด้พี่น้องได้แล้วเพิ่นว่า
ไหนล่ะมันออกหมดหมอเอ้ยฝนตกห้ามมันมันจะอยู่
เอ้าบ่
น้ำถ่วมมันเออน่ะนี่มาห้อยมันออก
เอ้าคือว่าซั่นนะบัดนี้
ฝนตกมันน้ำถ่วมมันจะมันจะอยู่
ไม่ใช่ละบัดนี้พี่น้องบ่ได้
ลงทางนอกแม่นมาไปไต่ไปไต่มันมา
บ่ได้ซ้ำเพิ่นว่า
เมื่อป้าฝนตกมันไต่ออกบ่บ่โอ๊ยไปกวดหูไหมหมอฝนตกจะมันมาอยู่ไหน
บ่
มันเห็นมันขวดมันจะเข้าเพิ่นว่า
โอ้โอ้ยเฮ็ดงานคือกันนี่ล่ะ
พระเจ้าบอกว่าพลังเอาอยู่บ่
<laughs> ยิ้วอยากได้เมียฝรั่งกันนะ
พระเจ้าเจ้าอยู่บ่ล่ะ
เอออืมพี่น้องเอ้ยอยากได้ผัวฝรั่งอยากได้เมียฝรั่งแซ่วซ่าเลยเดี๋ยวเพิ่นสิฮู้เนาะพี่น้องว่าเมียฝรั่งผัวฝรั่งเป็นแบบใดก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะขุดบ้างพี่น้องหาดูท่านใดจังฮู้พี่น้องน้าแม่ได้แล้วหนึ่งตัวนะจ๊ะได้แล้วปูนานี่มาขุดเองเด้อพี่น้องน้าแม่ขุดเองเลยนะจ๊ะเนี่ยพี่น้องหูมันนี่นี่นี่หูกระปูหูปูนะจ๊ะนี่นี่เดี๋ยวจะขุดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง
ตัวเป็นไงอ่ะ
จังว่าเบิ่งเด้อเห็นมั้นี่
มันเริ่มมีแล้วล่ะบ้านนี้
เห็นมั้นี่
มีที่ละจังสันนั่นอืมนั่นหวยมาจังสันนะมีที่ละ มาที่ไทยเหรออยู่ เดี๋ยวเห็นอยู่บ่
อ่าเดี๋ยว มาถ่ายด้วย มันเหมือด มันสูงหน่อยแค่
ตัวหน่อยทีละนะ ไอ้บ่
ใช่เหรอ
มันเลิกอยู่เลย
แต่ละเจาะจ่อ มันขึ้นแล้วแขกเลย
ได้บ่น้องมึง อ่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง คนขุดอีปูหน้าเด้อค่ะ Nang Mew Channel ขุดกับปูหน้าอีปูหน้าเพิ่นว่า อีปูหน้าขุดไปขุดมาขุดไปได้ซ้ำบ่เห็นขุดเลิกแห้ง
ไม่เห็นหูเลย
เมื่อยแล้วพะนะ
ว้ายตัวหน่อยแท้ ได้อยู่นี่เด้นี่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  ตัวน้อยๆนะเอาเลย
เออนั่นละใหญ่แค่นั้น ใหญ่ที่ละบาทนี่นั่น
โอ้ยสับ โอ้บ่แมน นึกว่าสับแหละพี่น้อง
มันคือบ่เบิ่งเลยแล้วก็ไปยืนข้างล่างตรงนั้น
เพนว่ามันบ่ลึกแหม
มันบ่เลิกดอก มีคนตกใจ ว่าคนเริ่มถ่วงมัน จะขืนมา แต่ความปลอดภัยของเจ้าของมันจะได้ทำคนหันเลยนะ
กระปูแม่เด้อพี่น้องจ้านี่ได้ได้แล้วนี่เห็นปะ เนี่ย ได้แล้ว ไม่ได้ทำร้ายนะจ๊ะ คนพามาพี่น้องเพิ่นเศร้าแล้วเพิ่นว่า
ไปนี่จะบุกแม่นคนใหญ่ เบิ่งไป
<laughs> เพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นว่าเพิ่นพามา
มามายังเฮาแหงกลัวแท้ ต้องหากินไปเจอเนาะ เอามันจะสิ แม่บอกไว้ยังไงแล้วเบิ่งเบิ่งนี่ยังนี่เขา ยังนี่โอ้เขาขุดออกไว้ซะดิ ไม่ขีดขุดเขา
หลายหลายได้อพี่น้องมันหากัน หูบ่ใหญ่เพิ่น
นี่โอ้ยมันที่นี่มันขุดนี่นี่นี่ยายอยู่นี่ก็นี่ นี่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 หมูนี่ยังที่ยังกระปูนี่
ปูนา
นี่
นี่พี่น้องหูมันนี่ รูปูนะจ๊ะ
นั่นตัวมันบนนะ มันมันใหญ่ มันเขาอยากแต่มันออก <laughs> ใช่เราไว้ตัวปู นี่บ่ ออกอีหลี
ไปฟังพุ่นฟังพุ่น
บ่มีมอนสูตรบ่เลยนะ
บ่
บ่มีปูประตูอ้าย
มันออกพี่น้องเพิ่นว่า มาได้
ไว้กูขุดกูคน
เพิ่นเอาตัวให้กูหูดเพิ่นบ่
อ้าย
พี่น้องเอ้ย โจมเลยเด้อค่ะผู้พามา มันเลี้ยงงัวทงปลางัวปลาอันเลี้ยงงัวนะแม่สมัยตะกี้เด้นี่ พี่น้องนี่มีงัวเพิ่นนำ ลมดีดีพี่น้อง ลมแห้งบืดบืดอยู่ ยังบ่เห็นจะขวยอยู่เด้นี่ หูอีปูอีปูอีปูเด้พี่น้อง พี่น้อง มันสิคุณไอ้เบิ่งเด้อมันสิได้บ่ หูใหญ่เพิ่นว่าหูใหญ่กับตัวใหญ่หูว้าวซับ หอยเชอรี่พี่น้อง หอยง่ายหอยง่าย หลายหลายหอยเชอรี่ <laughs> ขี้มูกแตกเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นปะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะอีปูนั่นนั่นลงไปอีกแล้ว นี่พี่น้องเอ้ยได้แล้วเห็นบ่ค่ะนี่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  กำลังง้างมือเลยปูนาจริงๆนะจ๊ะ ขุดเลยพี่น้องอันนี้ตัวผู้เนี่ยเห็นไหม ตัวผู้มันจะมีบักกระดออยู่นะเห็นไหม นี่ได้ นี่คืออีปูพี่น้อง
ก็งวดกันก็ สมมติมันเป็นเหล็มเนาะเว้ย
โอ้ยหวยออกมึงมือว่า
นี่